ค่ะเดี๋ยวแนะนำเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ เวลาที่เราถักเสร็จแล้วเนี่ยชิ้นงานเสร็จแล้วเนี่ย กลีบของเขาอาจจะ ดูแล้วมันจะไม่ เงี้ย คือถ้าใครไม่กังวลอะไรมากก็ได้เลยนะคะ แต่ว่าบางครั้งอะถ้าอยากให้งานสวยงามอะนะ ป้าจะใช้กาวหยอดลงไปนิดนึงแล้วก็แปะติดกันค่ะ แต่ฝั่งนี้จะมีปัญหาจะมีถ้าเราถักถ้าเราถักไปแล้วนะคะ จะรู้ว่ารู้สึกว่าฝั่งเนี้ยกลีบเขาจะคว่ำลง เขาจะไม่ได้หงายให้โชว์แบบนี้ ป้าจะใช้วิธีในการเอากาวเนี่ย แปะข้างหลังกลีบเนี่ยแต่ละกลีบเนี่ยแปะ นิดเดียวนะคะกาวร้อนนะ แล้วก็กลีบแปะลงเริ่มเงี้ยเริ่มแปะ หยอดนิดเดียวค่ะหยอดแล้วก็แปะหยอดแล้วก็แปะเพื่อบังคับกลีบให้เขา หงายขึ้นมาข้างหน้าด้วยนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยกลีบเขาจะแบบ จะไปคนทิศคนละทางอย่างเงี้ย ถ้าใครอยาก ให้เป็นธรรมชาติแล้วก็ได้นะคะ เนี้ย แต่ว่าป้าจะลองหยอดกาวให้ดูก่อนเผื่อใครจะอยากให้งานดูเรียบร้อยสวยงาม เนี่ยค่ะหยอดนิดเดียวค่ะ ตรงเนี้ย ตรงปลายใบเนี่ยนิดเดียว แล้วก็แปะไปเลยค่ะเนี่ย ก็ระวังนิดนะคะ แปะนิดนึงนิดนึง ไม่ต้องเยอะนะคะ เดี๋ยวจะไม่มันจะเป็น อย่างนี้ไป เนี่ยค่ะ แตะประมาณใบนี้นะคะ ใบล่างแล้วก็แปะอย่างเงี้ย เราก็ดูลักษณะของใบเราด้วยว่าใบเรามันจะ ช่วงห่างกันแค่ไหน เพิ่มเติมนะคะ เพิ่มเติมเผื่อใครอยากจะให้ชิ้นงานแบบ ดู อันนี้ป้าก็ลองทากาว หยอดกาวร้อนดู ให้กลีบดอกเขา ดูมีระเบียบมากขึ้น แต่จริงๆแล้วถ้าใครไม่อะไรก็สวยค่ะ คือไม่ต้องหยอดกาวก็สวย สำหรับคนที่เขาชอบงานเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ป้าก็ต้องทำให้ดูก่อน เพราะว่าเดี๋ยวไปแบบคนที่แบบเขา คือมีหลายลักษณะนะคะ บางคนเขาก็ชอบให้งานดูเรียบร้อย บางคนก็ยังไงก็ได้ ธรรมชาติก็สวยอะไรอย่างนั้นน่ะ เดี๋ยวทำไมป้าสอนแล้วมันดูไม่เป็นระเบียบ ก็ลองทำแบบนี้ดูนะคะ หยอดนิดนึงนิดนึง ถ้าใครทำขายก็คงจะ ต้องให้เรียบร้อยนิดนึงอะค่ะ ถ้าใครทำเองก็ไม่เป็นไร ทำบูชาพระเองก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวระหว่างใบแล้วก็จัดเรียงอย่างนี้ค่ะ โอเคนะคะ